สวัสดีผู้รักมังงะ สำหรับคลิปช่องพากย์มังงะ ทางเราเป็นคนแปลและพากย์เองทั้งหมด ถ้าใครชอบยังไงก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ
วันนี้มีงานเลี้ยงอะไรกันหรอ ทำไมครึกโครมจังเลยล่ะ
วันนี้เป็นงานเลี้ยงครบรอบสามสิบปีของเจ้าของตระกูลหลินน่ะ จะว่าไปแล้วนะ ฉันเห็นคนแถวนี้บอกมากันว่าเธอเป็นคนใหญ่คนโตมากเลยล่ะ และรวยมากด้วย ถึงแล้ว ที่นี่เหรอ ที่บ้านของตระกูลหลิน วันนี้เป็นวันเกิดของคุณยายสินะ หลีกทางไปหน่อยสิไอ้เวรเอ้ยเจ้านายครับ อันนี้เป็นชามที่เจ้านายขอร้องให้พวกเราไปหาครับ ตั้งนานกว่าเราจะหากันเจอ เจ้านาย เจ้านายบ้านเองนะสิ ฉันบอกไปตั้งกี่รอบแล้ว ว่าอยู่ข้างนอกห้ามเรียกว่าเจ้านาย ไม่งั้นเดี๋ยวคนอื่นเขาก็ได้ยินกันหมดหรอกไอ้เวรเอ้ย ขอโทษครับเจ้านาย ขอโทษครับเจ้านาย จำไว้ เพราะว่าฉันไม่อยากให้ตระกูลหลินรู้ว่าฉันเป็นใคร
ตอนนี้ฉันอยู่ครอบครัวหลินมาแล้วสามสิบปี หวังว่าลูกหลานจะทำให้ฉันสบายใจขึ้นนะ
ผู้นำของตระกูลหลิน หลินฉวน ตระกูลฟางไห่ คุณลี่ได้มอบโลหะเลี่ยมทอง ฉิงหยวน ประธานหวัง ส่งงานหยกแกะสลัก ขอให้อายุยืน ประธานเจียนหนาน แสดงความยินดีได้มอบจี้หยกให้กับคุณยาย และหลานเขยของตระกูลหลิน จางฉวน ได้มอบชามเก่าๆ คนนี้เหรอ ที่เขาเพิ่งจะเข้ามาในตระกูลหลินเมื่อเดือนที่แล้วอ่ะ แต่ฉันได้ยินมาว่าเมื่อเดือนมกราคมอ่ะขนาดประตู คนของตระกูลก็ยังไม่ยอมให้เข้ามาเลย จางฉวน สวัสดีครับ แล้วผมก็ยินดีด้วยนะครับที่ครบรอบแล้ว สามสิบ ปี อันนี้เป็นชามเก่าและมีมูลค่าอย่างมากเลยนะครับ
เธอเนี่ยคิดได้ยังไง ทำไมถึงไม่เอาคนจนแบบนั้นล่ะ เธอน่ะสวยออกจากขนาดนั้น ทำไมถึงไปแต่งงานกับคนจนๆแบบนั้นล่ะเธอ
หลินชิงฮาน
จางฉวน ทำไมนายถึงซื้อของราคาถูกแบบนี้มาล่ะ เงินฉันก็ให้นายซื้อไปแล้วนี่
อันนี้มันเป็นชามเก่าแก่ที่ตกทอดจากราชวงศ์ชิงเลยนะ ราคาของมันน่ะไม่ต่ำกว่าหกสิบล้าน แต่ว่าฉันได้มันแค่แสนเดียวเองเท่านั้นน่ะ หกสิบล้านเนี่ยนะ ไอ้บ้าเอ้ย แค่หลักยี่สิบบาทซื้อตามท้องถนนเท่านั้นเอง ตอนแรกฉันก็ไม่ได้รังเกียจนายหรอกนะ แต่ว่าตอนนี้ฉันเริ่มจะรังเกียจนายแล้วล่ะ ทำไมเอาของแย่ๆแบบนั้นมาให้คุณยายล่ะครับ ลูกชายคนโต หลินฉวน ส่งมอบต้นไม้เขียวชอุ่มตลอดทั้งปี และขอให้คุณยายอายุยืนหมื่นปี
อันนี้น่าสนใจ คุณยายคะ ยังไงคุณยายก็อย่าไปตำหนิจางฉวนเลยนะ เอาล่ะ ก่อนที่คุณยายจะจับของอย่างอื่นอ่ะ ยังไงคุณยายก็ล้างแอลกอฮอล์ก่อนละกัน ไม่เอา ตระกูลหลินของเราไม่อยากได้ขยะเช่นนั้น ไปเถอะ ยังไงตอนนี้เราเริ่มงานเลี้ยงกันดีกว่า แล้วตอนนี้โต๊ะก็เต็มแล้วด้วย สำหรับเธอก็นั่งที่อื่นไปแล้วกันนะ
ขนาดหลานของตัวเองแท้ๆก็ยังไม่ได้นั่งร่วมโต๊ะเลยเหรอจะว่ายังไงดีล่ะขนาดงานแต่งพ่อของเธอก็ยังไม่มางานแต่งเลยเหตุผลก็เพราะว่าพ่อของเธอไม่ได้เห็นด้วยยังไงเล่าที่เธอไปแต่งงานกับจางฉวนนี่แหละเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราอ่ะไม่อยากยุ่งกับตระกูลหลินมากเท่าไหร่เพราะว่าพวกเขาอ่ะชอบว่าชอบด่าคนอื่นแต่ว่าที่เรายอมทำแบบเนี้ยเพราะเราสนใจตัวชิงฮานเท่านั้นแหละ
หยุดไร้สาระได้แล้ว ตอนนี้ตระกูลหลินต้องการที่จะพัฒนาเติบโตไปกับตระกูลโจ ทำไมถึงยังไม่คืบหน้าอีก
คุณยายครับตอนนี้มันเป็นงานเลี้ยงนะครับทำไมถึงต้องมาคุยในตอนนี้ด้วยล่ะ
อะไรกันเนี่ย ตอนนี้ฉันแก่มากแล้วนะ ไม่นานเดี๋ยวฉันก็ต้องตาย ตอนนี้ฉันต้องการที่จะส่งไม้ต่อให้กับลูกหลาน แต่กลับใช้ไม่ได้เลยเหรอ ลูกหลานของฉันจะไม่มีใครทำได้เลยอย่างนั้นเหรอ
ตอนนี้ ซี อี โอ ของกลุ่มโจก็ได้เป็นรุ่นที่สองแล้วแต่ว่าทางเรายังไม่มีใครที่กล้าเข้าไปคุยเลยนะสิ
ไม่มีใครกล้ารับปากเลยอย่างนั้นเหรอ
ใครว่าไม่มีล่ะครับ ตระกูลโจเดี๋ยวชิงฮานจัดการให้ครับ